ข้าวคั่วกบใส่ผักหวานด้วย
ใช่ ใช่
ยำนอ
ซอยนอ
จะไปจีบอีน้องคนงามปอ
โอ้โหเนื้อเยอะมากเลยครับ ครับ
เด้งๆเลย
อ๋อตามคุกเข้าแบบนี้เลย สวัสดีกับช่องไปทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่บ้านครัวคุณลูกเอี้ยง มาทักทายสาวงามแล้วหน่อย โอโมชอปเปอร์น้องแอร์ปอ
เอามาชอปเปอร์ค่ะ
ครับทักทายแบบกะเหรี่ยงโปว่าไงนะครับ
เอามาช่องพา
แบบเต็มนะ
เอามาช่องพาพุงวีหมุนแควกูในกูแกห้าวโห่ใช่ใช่เกือบ
โอ้โห <laughs> อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เอามาช่องพาพุงวีหมุนแควกูในกูแก
ครับก็เป็นการทักทายแบบกะเหรี่ยงโปนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีกะเหรี่ยงสกอร์นั่นก็คือโอโมชูเปอร์ธรรมดา
เอามาชอปเปอร์ใช่ค่ะ
อ๋อจ้ะวันนี้ก็ได้เวลาทำอาหารแล้ว
ใช่
ว้าวหลากหลายวัตถุดิบมากเลยนะ วันนี้น้องแอร์ปอจะมาสอนวิธีทำเมนูอะไรครับ
ข้าวคั่วใส่ผักหวานนะคะข้าวคั่วกบ
ข้าวคั่วกบใส่ผักหวานด้วยที่เราไปเก็บวัตถุดิบที่คลิปที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วมีกี่เมนูครับวันนี้ครับ
วันนี้เหรอคะเหมือนจะมี4เมนูนะคะของพี่นกเอี้ยง2เมนูของน้อง2เมนู
ครับ โอ้โห4เมนู
ใช่
ในคลิปเดียวเลยวันนี้ก็จะเป็นการทำอาหารกะเหรี่ยงกับอาหารเหนือ
<laughs> ใช่ค่ะ
มา battle กันเลยเนาะวันนี้เนาะ
อันนี้ก็จะมีผักหวานนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นข้าวคั่วเนาะ
ครับ
ใบแมงลักแล้วก็
ว้าว
กระเทียมหอมแดงพริกแห้ง
จ้ะ
ค่ะ
ว้าว
ตะไคร้นะคะ
ครับใบมะกรูด
อันนี้จะเป็นส่วนผสมของแกงคั่วกบใส่ผักหวาน
แกงคั่วกบใส่ผักหวาน
ใช่ค่ะเป็นสูตรสาวกะเหรี่ยง
ว้าวนี่คือกบที่บ้านน้าใจคลิปที่แล้ว
ใช่
น้าใจก็ทำการเผาให้เราเรียบร้อยแล้วตัวใหญ่ๆเลย
เรียบร้อย
น้องไอปอก็ได้มาสัมผัสการจับกบละ
นี่ตอนนี้
<laughs> เบื้องหลังนี่คือมือสั่นมากใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ตอนที่ยังเป็นๆอยู่นะแต่แบบนี้พอได้อยู่
ใช่ จับได้แล้วตอนนี้มันไม่ดิ้นแล้วค่ะ
<laughs> โอเคจ้ะชอบกินกบอยู่ใช่ไหม
<laughs> กินได้หมดค่ะ
กินได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
คนนี้ไม่ธรรมดาครับกินได้ทุกอย่างครับ
นี่
แล้วก็มีอย่างอื่นมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีคั่วมะลิไม้นะคะนี่เลย
คั่วมะลิไม้
ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นแกงคั่วมะลิไม้นะคะ
ครับ
ส่วนผสมก็คือจะมีตรงนี้ค่ะ แกงคั่วมะลิไม้ใส่จิ้นส้มนะคะ
ว้าว จิ้นส้ม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นจิ้นส้ม
อ๋อ
ก็จะมีพริกขี้หนูกระเทียมหอมแดงตะไคร้และก็ข่าค่ะ
ครับ ครับ อ๋อจ้ะโอ้หลากหลายเมนูเนาะ
ใช
มี่เห็ดที่เราไปอุดหนุนที่เขื่อนแม่กวงด้วยนะที่หน้าทางเข้านะครับนะครับหลังจากที่เราพาน้องแอร์ปอมาทัวร์หลายๆที่ตอนนี้ก็ได้เวลามาทำอาหารแล้วเนาะ
ได้เวลาโชว์ skill การทำอาหารนะคะ
พร้อมกับฝนที่ตกโปรยปลายอีกแล้ว
<laughs> มากับฝนตลอดด้วยนะ
ใช่ <laughs> จ้ะก็หลากหลายเมนูคุณเองทำอะไรครับเนี่ย
เตรียมของเดี๋ยวช่วยน้องทำเห็ดกับ
ครับโอโมชูเปอร์นะ
หน่อไม้โอโมชูเปอร์อะไรภาษา
ครับ
ยาวๆไม่ได้
เอามาช่องพา
ไม่ได้
เอาโมช่องพา
นี่เอามาช่องพาพุงวีมุงแคว
พึงมีมึงแค่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้ว เอาโมชูเปอร์ได้แหละนะ
เอาไม่ซูเปอร์
โอ้นี่มีเมนูหนอด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ยำหน่อ
เมนูยำหน่อนะคะพี่นกเอี้ยงจะโซโล่พี่นกเอี้ยงบอก
ครับ จัดไปครับนี่ก็มีเห็ดต่างๆครับมีเห็ดแดงเนาะ
เดี๋ยวให้แม่ชิมเมนูคนเมืองบ้าง เห็ดลมค่ะ
เห็ดลมเห็ดลมอ่ะอาจจะจำสับสนนิดนึงครับ
เดี๋ยวทำเห็ดรอนะคะน้องเกาะตามน้ำพริกแกงรอเลย
อ๋อเนี่ยเขาเรียกมาร่วมด้วยช่วยกันแล้วครับคนละ2เมนูใช่ไหมวันนี้
ใช่แล้วคนเมืองกับชาวกะเหรี่ยงนะ
ครับ ครับจัดไป
ชิมดู
นี่ซอยก่อนว้าวครับ
ตำพริกแกง
เดี๋ยวให้น้องแอร์ปอมาตำพริกแกงก่อนนะครับ
สาวตำพริกแกงเลย
เนี่ย ดีใจแน่ๆที่ได้เน็ตไอดอลมาร่วมมาเป็นสีสันในช่อง Beerทริปแล้วเนี่ย
ใช่
ครับ
ยินดีค่ะ
ปกติติดตามทางเพจของน้องแอร์ปออย่างเดียวเลย
ใช่
ได้เจอตัวจริงก็น้องคุยเก่งมากครับ
สวยมาก
ครับ
เขินเลยทีเดียว
เขินเลยทีเดียวนะครับ
สวยมากคุยเก่งมาก
ครับตำก่อนโอ้โห ปกติทำอาหารบ่อยไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
ไม่ค่อยบ่อยเนาะแต่ดูการตำน้ำพริกนี่ไม่ธรรมดานะดูแบบธรรมะทแมง
ตำบ่อยค่ะน้ำพริก
อ๋อช่วยคุณแม่เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับนี่ ว้าว
เป็นลูกมือเนาะ
โอ้
ชอบเห็ดนี่มากเลยอ่ะ คนบ้านเอี้ยงมากินนะแต่
ครับ
ที่อื่นกินว่าอร่อยกว่าเห็ดอุ้ยคล้ายๆเห็ดไคร้เลยอ่ะ
ครับน้องแอปปอ
แต่เขาว่ามันมะเมือก
ใส่อะไรไปครับ
ใส่เกลือค่ะเมื่อกี้ใส่เกลือ
ใส่เกลือ ครับ
แล้วก็ใส่กะปินะคะ
ครับ
อืม
อร่อยมากอร่อยอยู่ที่รสมือการตำพริกแกงนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็การปรุงเข้าไปนะ
ใส่นิดๆหน่อยๆนะคะแต่ละอย่าง
ใส่รสดีชูรสนิดหน่อยนะ กะปินะครับเรียบร้อยก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ครับ ลงมือช่วยกันเดี๋ยวได้กินแล้วนะครับ
กระทิบ เหมือนเห็ดไคร้ก่อ
เหมือนคล้ายๆเนาะ
แต่เขาบอกว่าอร่อยกว่า
อ๋อต้องชิม
ไม่ลื่นเห็ดไคร้จะลื่นๆ
ครับต้องชิมเนาะ
ต้องชิมนะ
ครับ อ๋อที่ขาดไม่ได้คือตะไคร้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ
ครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดเนาะครับ
ยำนอคนเมืองนะจ๊ะ
ซอยนอครับ
หมกหมกหอมแดงหอมขาวพริก
ครับ
ตำใส่กะปิหน่อยอร่อย ล้ำขนาดเน้อ
ที่ขาดไม่ได้ต้องใส่ขมิ้นเข้าไปด้วยนะครับ นี่
หอมมาก
น้องไอปอกล้ามขึ้นละ <laughs> ครับ
โชว์ความแข็งแกร่งค่ะ
ครับโอ้โห
โอ้เรียบร้อยแล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้วครับตามเสร็จเรียบร้อยละ <laughs> ก็มาดังไฟให้เราด้วยว้าวสาวคนนี้ไม่ธรรมดาครับ <laughs> จะ
ทำหน้าตาเหมือนภูมิใจมากเลยค่ะ
ครับ <laughs> นี่น้องแอร์ปอก็มุกเยอะใช้ได้เนี่ยแหม
นี่ พอประมาณค่ะ
ครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับ ติดแน่นอน
ต้องติดค่ะต้องติดไม่ติดไม่ได้เสียชื่อไม่ได้
เสียชื่อน้องแอร์ปอเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับ
ยำนอใส่ใบให้กับเรา
ว้าวติดแล้วนี่บอกแล้วคนนี้ไม่ธรรมดาครับ <laughs> จ้ะ
เดี๋ยวบาบาหนูนี่เดี๋ยวชิมเอาก็ได้นะเดี๋ยว
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเพลงอะไรอะ
อ๋อ ปกติร้องเพลงบ่อยไหมครับเนี่ย
ร้องบ่อยค่ะชอบร้องค่ะแต่ว่าคนเขาไม่ค่อยอยากฟังค่ะ <laughs> จริงเหรอคะ
โอ้ยแต่พี่อยากฟัง จริงขอสักเพลงอ่ะเพลง
<clears throat>
อะไรก็ได้อาที่ถนัดสักท่อนเดียวท่อนฮุก
ไอ้คนจนจำต้องทนปานรถถีบ
<laughs> โอ้โห
เพราะมากเลยใช่ไหมคะ
เจ็บ เจ้าไม่ชอบโอ้อยู่ด้วยนานๆนี่ยิ่งรู้แล้วน้องเขามีของอ่ะเนี่ย
จะไปจีบอีน้องคนงามปอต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 
<laughs> ปอเตอร์เนาะครับติดแล้วว้าวครับเทน้ำมันเข้าไปครับ จุดไฟก็ติดด้วยโอ้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เมนูแรกนี่จะเป็นเมนูของน้องแอร์ปอก่อนนะครับ
ต้องรอน้ำมันเดือดก่อนค่ะแล้วค่อยใส่เครื่องแกงลงไปนะคะอันนี้เครื่องแกงที่เราตำไว้
นี่
แล้วก็ลงตามท้ายด้วยใบมะกรูดนะคะ
ครับ
ให้มันหอม
จ้ะ โอ้โหของแคลเนี่ยนอกจากจะร้องเพลงเก่งไม่พอนี่มุกเยอะด้วย
เออควันเข้าตา
<laughs> ครับอ๋อระวังควันเข้าตานะนั่น
นั่นเลยน้ำตา
ครับ
น้ำตามาเลย
<laughs> โอ้โหระวังน้ำมันกระเด็นนะครับ
คั่วหอมๆอืม
ครับ
แล้วก็จะคั่วเครื่องแกงให้หอมๆนะคะ
ครับ อ๋อใส่พร้อมกับใบมะกรูดแบบนี้เลยนะครับนะ
ใช่ค่ะเพื่อให้มันหอม
ครับ ครับ อ๋อแบบนี้เองฮะ อ่ะเปลี่ยนมุมครับโดนไฟ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ พริกแกงหอมๆนะครับ
อันนี้เราต้องคั่วตลอดนะคะเพื่อไม่ให้มันไหม้
ครับ
นี่
จ้ะ สงสัยหลังจากนี้ไปนี่น้องแอร์ปอได้ทำอาหารที่ช่องบ่อยๆแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ครับ
จัดไปค่ะ
ผมก็คือทำการฉีกแล้วนะว้าวเนื้อเยอะมากเลยครับ
ใช่
เราจะใส่กบลงไปแล้วนะคะ
ครับ โอ้โหเนื้อเยอะมากเลยครับกบบ้านน้าใส ครับ โอ้
ถึงต้มยำกบเลยแต่อันนี้แกงข้าวคั่วกบเยอะกว่าข้าวคั่วอีก
ครับ ใช่
ดีแล้วเราชอบ
เนื้อกบอร่อยอร่อย
เองช่วยใส่น้ำนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ไฟร้อนแรงมากครับ ดังไฟก็ได้ร้องเพลงก็ดีทำอาหารก็เก่ง <laughs>
โอเคท่วมกบแล้ว
ครับ
นี่
ว้าวรอเดือดแป๊บนึงครับ ย่างมะลิไม้ก่อนนะครับหมกมะลิไม้นะ
มักลิ้นฟ้า มันบอก
เพียการนั่นเอง ครับนี่คือเป็นเครื่องปรุงของผัดมะลิไม้ตอนนี้เอามะลิไม้ไปหมกก่อนนะครับทำการซอยตะไคร้ก่อนนะโอ้ นี่มีความคล่องแคล่วของน้องแอร์ปอครับ
อย่าเพิ่งบอกคล่องแคล่วเลยค่ะ
<laughs> จ้ะ สาวรุ่นใหม่นะครับ ซอยตะไคร้เสร็จก็จะมาซอยข่าเข้าไปนะครับ
เราใส่นิดเดียวค่ะเพราะว่ามะลิไม้เรามีอันเดียวนะคะ
อ๋อได้เลยแล้วก็หอมแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใส่หอมแดงเพื่อให้มันจับง่าย
ครับ
แม่สอนไว้ค่ะ
<laughs> ใส่เข้าไปแล้วครับ เสร็จแล้วก็ตำเนาะพริกกี่เม็ด3 เม็ดพอ
3 เม็ดพอค่ะ
ครับ
นักไปมันจะเผ็ดเจ้า
ได้เลยครับ
ลง
กระเทียม
ท้ายด้วยกระเทียม
ครับแล้วก็ตำโขลกให้ละเอียดเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ ใส่กะปิเข้าไปครับ
แม่มันนี่เลยจ้ะ
ครับ ชูรส แล้วก็ รสดี เกลือใส่ไหมครับนิดหน่อย
นิดหน่อยค่ะ
ครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะครับ นี่พริกแกงฝั่งมะลิไม้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งครัวคุณเอี้ยงต่อเนาะ
เจ้า
ฝั่งครัวคุณเอี้ยงนี่เมนูอะไรครับ
จะตำยำนอให้แม่จิมเจ้ายำนอคนเมืองนี่แหละ
ยำหน่อคนเมืองใส่
ต้องคั่วพริกคั่วกระเทียม
หอมแดง
เจ้าใส่กะปินิดนึง
ครับ
จะได้หอม
ครับ
แกงเห็ดก็ง่ายๆค่ะ
ครับ
ใส่พริกหนุ่มหอมแดงหอมขาวกะปิแค่นั้นแหละ
ครัวเอี้ยงรับผิดชอบ2เมนูเนาะ
ใช่เมนูเมืองเหนือเนาะกับเมนูสาวกะเหรี่ยงนะคะ
ครับ ครับ ครับมาฝั่งน้องแอร์ปอก็มาซอยมะลิไม้ก่อนนะครับนะ
อันนี้นะคะมะลิไม้เราเผาแล้วก็เอาล้างๆไอเศษที่มันเป็นแบบไม่ไหม้ออกแล้วนะคะ
ครับ
ก็มาซอยมะลิไม้
ปกติชอบกินไหมครับมะลิไม้นี่
ชอบค่ะชอบกินผัดมะลิไม้นะคะเพราะว่า
อ๋อ
อร่อย
ภาษาบ้านน้อง เรียกว่าไงนะ
ดอกแคเซ
ดอกแคแซ
ดอกแคเซ
ดอกแคแซนะ
ใช่ค่ะแปลว่า ดอกขมนะคะแคเซเป็นแบบ แคแปลว่าขมแซแปลว่าผลค่ะ
ครับ ได้สาวท้องถิ่น สาวเจ้าของภาษามาสอนเราอีกครั้งหนึ่งนะโอ้โหหลังจากที่หายจากวงการชนเผ่ากะเหรี่ยงไปนานนานครับ
อืม
ทำกันไปเรื่อยครับ4เมนูครับจัดเต็มวันนี้ครับคนละ2เมนูกับพี่เอี้ยงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
battle กัน battle ไม่ใช่สิแลกเปลี่ยนดีกว่าแน
<laughs>
่
ได้จ้ะ
แกงข้าวคั่วกบ
แกงข้าวคั่วกบ อ๋อต่อไปก็ใส่ผักหวานเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหลังจากที่กบเราสุกแล้วนะคะ
อืม ครับ
นี่
โอ้โหไปแล้ว เมนูนี้ต้องลองนะครับ สูตรชาว สาวกะเหรี่ยงเลยนะครับ
สาวกะเหรี่ยงเลยนะคะ
คุณแม่เทรนมาดีนะเนี่ย <laughs> ครับ ว้าวใส่ผักหวานครับ น่ากินครับ
แล้วก็เราจะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ
จ้ะ อ๋อใส่แบบถ้วยนึงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ว้าว
น่าจะเป็นเมนูไฮไลท์ในวันนี้เลยนะครับ น้ำลายไหลเลยครับ
เพื่อความอร่อยนะคะ
ครับว้าว ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลักเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้วนะคะ
จ้ะไปแล้วว้าวโรยเข้าไปครับ
อื ม
ก็คือจบแล้วเมนูนี้
ใช่ค่ะ ข้าวคั่ว
ครับ ใส่ผักหวานป่าเนาะ
ใช
ครั่บ ต้องลองนะครับเมนูนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ว้าว กลับมาฝั่งครัวเขาเรียกแกงเห็ดใช่ไหม
เจ้าหอมแดงหอมขาวพริกหนุ่มกะปิเกลือ
มีอะไรบ้างครับ ครับ
ตำรวมกันปรุงรสด้วยรสดี
หอมแดงหอมขาวพริก กะปิใช่ไหม
เจ้า
ครับ
แกงเห็ดคนเมืองเจ้า
ครับ ใส่ไปแล้วพริกแกง
เห็ดเพิ่งบ่เคยกินนะ
ครับ
ต้องลองชิมเนาะ
ต้องลองชิมดู
ใส่แบบน้ำมะเดือดจะได้บะหมี่เจ้า
ครับ
ใส่เห็ดเข้าไป
ครับ
เห็ดลมกับเห็ดผึ้งรวมกันเจ้านี่
ครับ
เด้งๆเลย คนมาล่ามเหลือทุกเห็ดหวะเบียเดี๋ยวลองกินเนาะ
เห็ดผึ้งเลยนะ
เห็ดผึ้งนี่นะ
โล
มันหวานว่ะ
กินด้วยกันได้ไหม
กินได้
ไม่ใช่เห็ดฟานเนาะ
ใช่
ไม่เหมือนเห็ดฟานนะครับอ่ะ ว้าว
สดๆซื้อมาคลิปที่แล้วเนาะ
ครับ
สีสดใสมาก
เตรียมตำพริกยำหน่อใช่ไหม
เจ้า
หอมกระเทียมพริกนะครับ
ใส่น้ำปูหรือบ่ใส่ก็ได้แต่แม่บ่กินน้ำปูเราแบบทำสูตรแบบใส่น้ำปูเนาะ
ครับ
จะได้กินทุกคน
นี่ใส่กะปิไหมครับไม่ใส่เอาใส่นิดนึง
ใส่นิดนึง เอาเผารวมกับพริกกระหอมจ้ะโอ้ กระเด็นออกไปจ้ะ
โอ้ฝั่งแกงเห็ดครับเดือดแล้ว รสดีชูรสเกลือเข้าไปนะครับ
ตำเข้าไปเลยจ้ะ
อ๋อตามคลุกเข้าไปนี่เลย
จะเข้าเนื้อหน่อย
ครับ นี่คือยำหน่อนะสูตรคนเมืองเลย
ใส่มากน้ำปูก็ใส่น้ำปูเจ้า
สรุปใส่ไหมครับสูตรนี้
มาใส่
ไม่ใส่นะ เดี๋ยวเตรียมคลุกเคล้ากันเนาะ
เจ้า
เพิ่มใบมะเม่าเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปใช่ไหมครับ
ค่ะกับยอดส้มปล่อยนิดหน่อย
ยอดส้มปล่อยกับใบมะเม่า
ว้าวเสร็จเรียบร้อย
ใบเมืองเหนือ ครับ
โอ้สีสวยอะเห็ดอะ
ครับ
เราซุกสักแป๊บเนาะ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
รอสุกนะครับ ส่วนยำหนอก็คือประมาณนี้
อีกนิดนึง เดี๋ยวคลุกกันค่ะ
ครับ นี่ครับ อ๋อก็เอามาคลุกเคล้ากันแบบนี้นะครับนะ
แมน เหมาะขนาดเนอร์
ครับ โอ้หลากหลายเมนูแต่ว่าทำรวดเร็วมากครับ
เรียบร้อย
กลับมาฝั่งน้องแอร์ปอเหลือเมนูสุดท้ายนั่นคือคั่ว
คั่วมะลิไม้นะคะ
จ้าครับว้าว
แล้วก็จะใส่เครื่องแกงลงไปก่อน
ครับใส่ไปแล้ว ใส่แล้วครับ หอมไหมครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย จิ้นส้มเนาะ
จิ้นส้มค่ะ
จิ้นส้มภาษากะเหรี่ยงมีไหมครับมีชื่อไหม
ทะเกชาย
แพ็กเกจใช่ครับว้าว หอมๆนะครับ
ค่ะ
ใส่ชิ้นส้มเข้าไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ลูกไม้หล่นไปไกลต้นนะครับ ได้ฝีมือทำอาหารมาจากคุณแม่ได้เลยครับ
แม่สอนมาค่ะ
อ๋อคุณแม่เทรนมาดีครับ
หอม
หอมมากเลยอ่ะครับ ต่อไปก็ใส่ มะลิไม้นั่นเองครับซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับนะ
นี่นะคะ
ว้าว อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
อ๋อต้นมะลิไม้เป็นแบบนี้นะครับ หอมๆเลย
สูตรแม่เลยนี่
ครับ วันนี้คนละ2เมนูนะครับ battle กันเลย จ้ะ
ยำหน่อคนเมือง
ยำหน่อตักใส่ถ้วยนะครับ
นี่มีหลายเมนูนะแต่ว่า
หลายเมนูมากดูเพลินตาเลยครับเพราะว่าทำกันรวดเร็วนะครับ
ช่วยกันเนาะ
ครับ
กับแกงข้าวคั่ว
แกงข้าวคั่วนะครับว้าวข้าวคั่ว
ปลาโท ผักหวาน
กบ ผักหวานป่านะครับ
ค่ะ ขาอุ้ยเลยนะ
ครับเขาบอกว่ากบตัวใหญ่มากครับ
ปอโท น่ากินเนาะ
ครับ
อือหือ
แล้วก็แกงเห็ดครัวคุณเอี้ยง
แกงเห็ดจ้า
ครับนู่นนะครับนะ นี่
ไหนกัน
ครับ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งแล้วก็เห็
เห็ดลม
ดลมนะครับ
เป็นว่าเห็ดผึ้งนี่ล้ำแต่เนอ
ครับ สังเกตว่าความหนืดของน้ำนะครับเห็นไหม
จะน้อยกว่าเห็ดไข่หน่อยเพิ่นบอก
เห็ดจะมี อ๋อเห็ดไข่จะหนืดกว่านี้
หนืดกว่า
ครับ
ขอโทษไม่กินละ
นะตามเมนูแล้วรอมะลิไม้สุกนะครับ ลิ้นไม้สุกแล้วว้าวเรียบร้อยครับตักใส่ถ้วยเลย
เรียบร้อยค่ะ อืม
หน้าตาดูดีมากครับ ต้องชิมนะครับ เมนูท้องถิ่นจากน้องแอร์ปอ import มาจาก สาวกะเหรี่ยง
ฮอดนะ สาวกะเหรี่ยงเมืองฮอดค่ะ
เมืองฮอดนะจะไว้มีโอกาสจะไปเที่ยวที่บ้านนะจ๊ะครับว้าว
ค่ะ ค่ะ
ได้เวลาแล้วจ้ะน้องแอร์ปอคนงาม
อื ม
ฝีมือการทำอาหารไม่ธรรมดาเนี่ยส่วนพี่เอี้ยงก็จัดจ้านทำเร็วมากเลยนะครับ มีเมนูอะไรบ้างครับทวนเพื่อนๆหน่อย
ก็จะมีเมนู
ครับ
แกงคั่วใส่กบนะคะ
แกงคั่วใส่กบแล้วก็ใส่ผักหวานนะครับนะครับว้าวอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ หมดเนี่ยอยากกินเนี่ย
ครับ
มันดื้อด้วย
ครับแกงข้าวคั่วกบใส่ผักหวานจ้ะแล้วก็
แกง ผัดมะลิไม้ค่ะไม่ใช่แกงนะคะเมื่อกี้พูดผิดแม่ผัดมะลิไม้
<laughs> ผัดปลาลิ้นไม้นะครับนะครับเห็ดน้ำผึ้งกับเห็ดลม
เห็ดผึ้ง
เห็ดอ๋อเห็ดผึ้งเฉยๆหรอไม่ใช่เห็ดน้ำผึ้งนะเห็ดผึ้งกับเห็ดลม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมียำหน่อสูตรครัวคนนี้เองเลยนะครับ น้องไอปอ
นี่เมนูแถม
อ๋อนี่อะไรเนี่ย
หน่อทอดแม่พรว้า
ว้า
อ๋อ
ว
ว
แม่พรนั่นก็คือ
เคยกินไหมนี่
คุณแม่ครัวเอี้ยง
ไม่เคยค่ะ
ว้าวต้องจัดหนึ่งหาง
ครับ น้องไอปอ
แล้วก็มีน้ำพริกกะปิจัดเลย
จัดการเลยครับเอาเลยครับ
อยากจะเปิดหนอทอดก่อน
อ่ะ
อะไรละละละ
อันนี้ แสดงว่าคนชอบกินหน่อทอดเหรอ
บ่เคยกินอยากชิม
อ๋อ เอาไม่เคยกินอ๋อบ่เคยกินอ่ะแต่ว่า Beerทริปขอชิม เมนู กบนะครับเพราะว่าเป็นสูตรของชาวกะเหรี่ยงนะครับ
ใช่
โอ้โห
ขาอุ้ยขาวๆเลยสี่ตัวนะปะทก
ดู ครับ
นะ
ครับ
กินกับข้าวเนาะ
กินนะ ครับ
อือหือ
เอาวีระมากเลย
ลุ้น โอ้ โอ้ยเต้เต้อะ
โอ้ยเต๊ะๆกะ
อุยเต้เต้
โอ้ยเต้เต้แปลว่าอร่อยมากๆค่ะ
ครับเพราะว่าอุยเต้เต้คือกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงโป
โปใช่ ถ้ากะเหรี่ยงสกอร์จะ อะไรนะอวีระ
อาวิระ
เอาวิละ
ใช่ใช่ อร่อยเนี่ยไม่ธรรมดาครับขอกินคำ
พี่เวียดูน้องกินเนาะ
นุ่มๆ
ต้องกินฉีกๆแล้วก็เอาข้าวเหนียวกินไส้มัน <laughs> แต่กินแบบนี้ก็ แปลกไปอีกแบบนะคะ <laughs> ค่ะคน
ไม่เคยกินค่ะ
ไม่เคยกิน
ครับ
อร่อยไหมเดี๋ยวลองชิม
อร่อยค่ะ เอาข้าวเหนียวจิ้มได้ไหมคะ
จิ้มตรงกลางแล้วก็ฉีกหน่อเข้าปาก
ครับ
อ๋อข้าวเหนียวจิ้ม
เออ
เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ไม่ได้ทำนะแต่ว่าชิมก่อนเพื่อนเลย
อืมอร่อย
<laughs> แสดงว่าอยากกินนะครับ
พี่ ปวดโทกกินข้าวเก่งนะคนนี้
โอ้โห
อืม
ขอชิม ผัดมะลิไม้หน่อย เนี่ย
ล้ำก็เจ้า <laughs> กิน
เคี้ยวก่อนให้น้องเขาเคี้ยวก่อน
กินคำใหญ่สะใจดีอ่ะสายกินนะ
ครับ แสดงว่ามาสายกินรุ่งแน่นอน
สายกินต้องกินคำใหญ่ดูเบทิปสิแอะ
ได้เนี่ย
อุ้ยแตะแตะ
อุ้ยเต้เต้ มีความขมของมะลิไม้ ผัดแล้วคลุกเคล้า อร่อยเข้ากับไอ้นี่เลยอ่ะชิ้นส้มอ่ะ
สูตรคุณแม่นะไม่เคยกิน
ครับกินกับข้าวเหนียวตามนี่เยี่ยมเลยอ่ะต้องลองมาทำดูครับสูตรนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ อุยเตเตะ
ลองดูนะคะ
ครับ
สูตรมะลิไม้ ของชาวกะเหรี่ยงนี
อ๋อจะไม่เหนอจังเลยนะ
้
<laughs> อ่ะชิมควงให้หน่อยเดี๋ยวจะน้อยใจครับ
ลองกินเห็ดผึ้งดูยังไม่เคยกินนะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเหลืองๆเด้งๆน่ะ
นี่คือเห็ดผึ้งนะ ครับ
น้องกล้ากินเนาะ กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะกินได้หมดค่ะ
กินได้หมดเลยน้องเอาเลยจ้ะครับดึงอ่ะ
คนบอกว่าอร่อยกว่าเห็ดคล้ายหรือเปล่า อร่อยกว่าเห็ดคล้ายหรือเปล่า
มันคนละแบบครับ
ดึงๆเลยเนาะ
ความรู้สึกของเห็ดแต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะจะมีความอร่อยแตกต่างกันไปครับอร่อยคนละแบบครับมาขออีกคำครับ
ครึบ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 เนาะ
มันจะนุ่มๆกว่าเนาะครับมันจะไม่ดึงเท่าไอเห็ดไข่นะครับ
เห็ดไข่ลื่นกว่าหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ไม่ลื่นไม่ลื่นเท่าเห็ดไข่
กินได้เรื่อยๆนะน้องแอปปอครับ
ดอก
ข้าวเหนียวตามเลย เอาเป็นคนหิวง่ายกินง่ายนะกินได้หมดเลยอ่ะ
แมนกินข้าวหลามโท กระเจ้าหันไปกับเดียวเข้าหมดเลยอะ ที่เราไปถ่ายที่เขื่อนอะ
เมนูสุดท้าย ยำหน่อครัวเนี่ยครับ
สายกินต้องคำใหญ่ๆเหมือนน้องนะ มาถูกทางแล้ว
ครับ มาถูกทางนะแอร์ปอของเราครับ
<laughs> แอปปอมาถูกทางละ
กินก็เยอะทำไมไม่อ้วนเนาะ
อืม
แสดงระบบเผาผลาญในร่างกายดีเนี่ย
พอตัวค่ะ
เอาพอตัวนะ
<laughs>
อ่ะยำหน่อครับ ข้าวเหนียวตำ
อุยเตะเตะ
คุยเต้เต้
เอาอุยเตะเตะ
รักษามาตรฐานฝีมือเหมือนเดิมนะคุณเองนะอร่อยครับ
ค่ะ
สรุปคือทั้งหมดนี้ อวีระหมดเลยอุยเต้เต้ครับ เดี๋ยวหลังกล้องนี่กินด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณน้องแอร์ปอที่ร่วมมาเป็นสีสันในคลิปในช่องพี่นะหลายตอนเลย
ค่ะ
ดีใจมากเลยครับ
ยินดีจ้านักเจ้า
ก็นานๆที่จะมีเน็ตไอดอลมาร่วมเป็นสีสันในช่อง Beerทริปนะครับนะ
สวยมาก
ครับตัวจริงสวยคุยเก่งมุกเยอะกว่านี้อีก
ค่ะ ใช่
นี่เพิ่งรู้จักกันนะ
ต้องไปดูในคลิปน้องนะ YouTube นะ
ใช่ ถ้ารู้จักกันมากกว่านี้คงจะมีมุกเยอะกว่านี้แน่นอน
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้สายวัยรุ่นน่าจะชอบแนวนี้เนาะ
ใช่
น้องแอร์ปอฝากช่องได้นะจ๊ะครับ
ก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะ ช่อง YouTube ชื่อแอร์ปอเลยค่ะ
โอ้
สระแอออ่างรอเรือกะลันปอปลาออ่างค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ครับ
ตบมือค่ะ
นี่ตับลื้อค่ะตับลื้อเหมือนกันจ้าครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหกินกันด้วยนะครับนะครับป่ะเดี๋ยวครั้งหน้าคงมีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้านน้องแอร์ปอนะครับ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ โอ้จิ้มเกงกบไปยังเนี่ยยัง
ยัง
ยังครับ
เอาชิมก่อนชิมก่อนอ่ะชิมก่อน
มันหลายเมนูนะ
หลายเมนูเกินไปอ่ะ ให้น้องชิมก่อน
ลืมไปเลย <laughs>
<laughs> ครับ อ่ะทิ้งท้ายชิม
ชิมฝีมือตัวเอง
ขาอุ้ยอุ้ยกบอุ้ยที่น้องเขาไปจับมาแล้วก็มือสั่นนะ
ดู ดูน้องดูน้องกินคำโตโต
ครับ
วิทิพย์
เขากินสะใจมากเลยเนาะ
ใช่
อืม
อุ้ยเตเต
อุ้ยเต้เต้
ดึงๆเลยนะ
ดึงๆมากเลยอ่ะ เราจะอ้วนไปด้วยกัน
เราจะอ้วนไปด้วยกันค่ะ
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ